ชาวเน็ตเผยภาพกลุ่มหลังไม่มีเบลล่า เรียกได้ว่าหลายคนอาจจะคุ้นๆสำหรับชื่อแก๊งลูกเจี๊ยบ ซึ่งก่อนหน้านี้ประกอบไปด้วยนางเอกฮอตอย่างเบลล่าราณี โมมนชนก พรีมรณิดา บัวนรินทิพย์ และเปรี้ยวทัศนียา ซึ่งหลายๆ ครั้งจะเห็นว่าพวกสาวๆ มักจะรวมตัวแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวด้วยกันอยู่บ่อยๆ เมื่อมีเวลาว่าง แต่ในช่วงหลังสังเกตว่าเบลล่าราณีนั้นไม่ได้อยู่ในแก๊งแล้ว ซึ่งใน TikTok ต่างมีชาวเน็ตพูดถึงประเด็นนี้ด้วยว่าไม่เห็นไปด้วยกันแล้วนานแล้วนะงง เพิ่งรู้ว่าเปรี้ยวเป็นเพื่อนกับเบลล่าด้วย คิดว่าคิดคนเดียวบอลอออกจากแก๊งนี้แล้วจ้า แก๊งนี้แยกตัวกันมา 2-3 ปีแล้ว เขาแยกตัวมาอยู่กับผู้จัดการตั้งนานแล้วเพราะอะไรไม่รู้ หรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่าทุกคนยังรวมตัวกันอยู่ ดูได้ตาม IG วันพิเศษยังรวมตัวกันอยู่เลย มีแค่เบลล่าที่แยกออกมาคนเดียว